ตอนนี้งานก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ มีขา rock มาร่วมงานเพียบ สงสัยว่าจะต้องมีอะไรเด็ดๆแน่นอนคืนนี้
ขอเสียงชาว Hard Rock หน่อยสิคะ
เย้
มาคราวนี้แน่นอนทุกคนได้เห็นโฉมใหม่ของ
ครับผม
Hard Rock
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นการฉลองครบรอบ
ใช่
21 ปีของ Hard Rock Bangkok Hard Rock ของเรานะครับ ถ้าพูดชื่อถึงนะฮะไม่ว่าประเทศไทยหรือประเทศอื่นก็รู้จักกันทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ
ถูกต้องนะคะอย่างแน่นอนเรามีถึง 174 แห่งใน 52 ประเทศเลยนะคะ
โอ้โหเยอะมากๆ 52 ประเทศ
Hard Rock ของเราแน่นอนทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่าเราเป็นผู้นำของเสียงเพลง
แม่
เสียงเพลงความมัน
ความมันชาว rocker นะครับเพราะว่าสังเกต่ได้จากคนที่ร่วมงานวันนี้ครับเราจะมีธีมออกสีดำเพราะว่าชาว
นี่ ใช ใช่
rock เนี่ยสีดำบ่งบอกถึงความ rock ความมันความสนุกครับ
ใช่แต่ว่า rock ของเราก็ยังมีสีสันอยู่ในหัวใจ นะคะเรามีแฟชั่นโชว์ด้วย เขาบอกว่า
ฮะ
แอบเซ็กซี่ด้วยนะแฟชั่นโชว์เนี่ย
โอ้ยเซ็กซี่เหรอ
เซ็กซี่นิด
โอ้โหอีกหนึ่งหนุ่มของเรานะครับหนุ่มคนนี้เขาคงคอนเซ็ปต์ความเท่นะฮะแล้วก็เรียก่ว่าแต่งเพลงก็เก่งร้องเพลงก็เพราะแล้วมีเพลงต่อเนื่องตลอดด้วย
ๆใช ใช่
กับหนุ่มคนนี้
หนุ่มคนนี้คือหนุ่มว่าน
หนุ่มว่านธนกฤษครับไหนใครพร้อมที่จะดูคอนเสิร์ตจากว่านแล้วครับขอเสียงเลย
ขอเสียงหน่อยเอาล่ะตอนนี้ไปพบกับว่าน
ชนะกฤษครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะคะมิก็อยู่วง 69 ขอให้ทุกคนแนะนำตัวเองด้วยค่ะ
ครับผมออยครับนักร้องนำครับ
ผมฮะครับตีกลองครับผม
ปุ๊กเล่นกีตาร์ครับ
ตู่กีตาร์ครับผม ตูนเบสครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งในแฟนนะคะ ที่ไปดูมานะคะ ตามที่ต่างๆ เพราะไม่มีไม่กี่วงนะคะ ที่ cover วง Metal ยุคเจ๋งๆ ในตำนานนะคะ นี่ก็เป็นวงหนึ่งในนั้น แต่นอกจากนั้นได้ข่าวว่าพวกพี่ๆนี่ไปแข่งงาน Hard Rock มาแล้วได้
เราเป็น The Winners ของ Hard Rock Bangkok ครับผมนะของประเทศไทยอะครับพูดง่ายๆนะครับ
เป็น winner ของประเทศไทยเดี๋ยวได้ข่าวว่าทั่วโลกเขาโหวตมาเราเป็นที่
เราอยู่ที่2ครับ
รู้สึกยังไงคะที่ได้โหวตมาเป็นที่สอง
ก็ดีใจสิครับ
เพลงที่เราเอาใช้แข่งขันเป็นเพลงยังไง
ก็เป็นเพลงของพวกเราเองนะครับชื่อเพลง Files นะครับแล้วก็จะอยู่ในอัลบั้มของพวกเราครับผมครับ
อัลบั้มออกเมื่อไหร่คะ
ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดครับก็เดี๋ยวรอทำเพลงกันไปเรื่อยก่อน
ก็คงประมาณ 2-3 ปีเพราะว่า
<laughs> นานไปไหม
แล้วเพลงที่ได้รับรางวัลแล้วก็ที่ทุกคนโหวตมาเนี่ยค่ะพูดถึงเพลงนี้นิดนึง
ครับ ครับ ครับผมนะก็เป็นเพลงที่จริงๆแล้วเนื้อหาของเพลงไฟนี่ก็ตามชื่อเลยนะก็คือไฟก็คือหมายถึงแบบไฟในจิตใจของคนเราแบบว่า ถ้าคนเรายังมีไฟอยู่เนี่ยเราต้องทำอะไรต่อไปได้แน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่แบบบ่งบอกให้กับคนทุกๆคนได้รู้ว่าตราบใดยังมีไฟอยู่นะเราจะก้าวต่อไปให้ได้โอเค
ดูแบบมั่นคงมาก
yeah
อะไรใครคนแต่งที่แต่งมา
ครับผม
ที่เป็นคนแต่งเพลงเอง
อ๋อผมแต่งเนื้อครับส่วนภาคดนตรีนี่ก็ช่วยๆกันนะครับ
แล้วอนาคตนี่คืออัลบั้มแล้วเดี๋ยวจะมีไปแข่ง Hard Rock เมืองนอกด้วยเมื่อไหร่คะพี่
อ๋อตอนนี้ก็สำหรับตอนนี้เราอยู่ที่เราบอกว่าเราอยู่อันดับ2ใช่ไหมครับนะแต่ว่าจริงๆแล้วคือทาง Hard Rock Calling เนี่ยเขาเอาแค่ที่เดียวก็คือที่1เท่านั้นนะครับแต่ว่าที่1ที่ว่านี่คือหมายถึงว่าเอาจาก10วงแล้วคัดเอาเหลือแค่วงเดียวที่จะได้ไปเพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าที่1ที่โหวตจะได้ไปนะครับแต่หมายถึงว่าที่1ที่ดีที่สุดใน10อันดับนี้จะได้ไปแต่ว่า
จะได้ไป พี่เขาประกวด Hard Rock ได้ไงอะคะ
อ๋อก็ เชิญชวนกับเพื่อนๆเนี่ยแหละครับผมนะฮะแล้วก็เราก็เริ่มประกวดเพลงจากใน Reverb Nation กันก่อนนะครับหลังจาก Reverb Nation ปุ๊บเราก็โอเคเราเข้ารอบคัดเลือกแล้วเราก็มาประกวดต่อที่ Hard Rock Bangkok นี่นะฮะแล้วเราก็แข่งกันแบบว่า live show แบบนี้แล้วจนเราได้ที่1เป็นของประเทศไทยแล้วก็ช่วยๆกันจากคนไทยทั่วๆประเทศกันเราก็ เห็นแล้วว่าคนไทยทำได้ครับเราอยู่อันดับ2ครับผม
เยี่ยมค่ะ แล้วถ้าแบบน้องๆที่สนใจอยากทำวงแล้วอยากแข่งอยากแบบมีประสบการณ์มากเรามีอะไรแนะนำเขามั้งคะ
ครับ สำหรับตอนนี้ก็เราก็ต้องฝึกฝนต่อไปนะครับผมนะฮะแล้วก็อย่าที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าไปกลัวครับนะฮะเราต้องสู้ต่อไปให้ได้ครับผมเชื่อว่าคนไทยทำได้ครับคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
คนไทยบินได้ครับคนไทยบินได้ครับ
ของใครนะครับเนี่ย
ใครที่อยากดูวง Sixty Nine สามารถไปดูได้ที่ไหนบ้าง
โอเคครับ อันดับแรกเลยก็ไปดูได้ที่ Parking Toy นะครับ Parking Toy วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ 3 วันครับผมนะที่เกษตรนวมินทร์นะครับนะใครไปไม่ถูกก็เข้าไปดูพวกเราได้ใน facebook.com นะครับนะที่ 69 Rock Group นะครับ
ฝากผลงานเลย
นะก็จะมีไฟล์นะเพลงหนึ่งแล้ว แล้วก็ยังเหลืออีก 4 เพลงนี้ขออุบไว้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะได้ฟังเร็วๆนี้แน่นอนครับผมครับ
ค่ะพี่ของครับของครับ
ยังค่ะ นี่ยังแค่soft rock เท่านั้นนะคะ hard rock เนี่ย ช่วงหน้าห้ามพลาด